อันนี้ ก็ เราก็ตื่นเช้ามาละก็จะไปงาน อ่าไทยแฟร์ที่เบอร์ลิกแต่ว่าเป้าหมายของเราคือจะไปดูรูปปั้นกับ
ไทยแฟร์
story ของรอห้าที่ท่านมาประพาสที่นี่นะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าทำไมท่านถึงมาพักที่นี่แล้วส่วนไทยแฟร์เนี่ยเราจะไปดูด้วยว่า เมืองเล็กไหมไม่รู้
วันนี้จะมีสถานเอ่อมีทูต ทูตมาเปิดงานอ่ะเนาะใช่ป่ะ
อ่าใช่ใช่จะมีทูตมาเปิดงานด้วย
ทูต ทูตเอ่อประเทศไทยประจำนอร์เวย์
ใช่ใช่
ครับเส้นทางเมือง Brevik นะฮะมันจะอยู่ใต้ตอนใต้ของออสโลนะฮะนั่งรถไปหรือขับรถไปประมาณหนึ่งชั่วโมงประมาณสองชั่วโมงฮะจากตรงออสโลไปที่ Brevik นะฮะ ก็ขับรถไม่ยากฮะทางลอดอุโมงค์อย่างเดียวเลยสบายๆทางไม่ได้ขับซับซ้อนเลยมากนะฮะก็แนะนำว่าถ้าจะไปก็นั่งรถไฟไปหรือขับรถไปก็ได้ฮะไม่ไกลมากจากออสโลนะฮะ
สวยสวย มันก็จะเป็นคล้ายๆหมู่บ้านใช่ไหมอาจจะไม่ใช่หมู่บ้านท่องเที่ยวที่ใหญ่มากนะ แต่หมู่บ้านที่โคตรร่มรื่นอ่ะ
มันเป็นเมืองท่าปะ
เป็นเมืองท่าเล็กๆแต่ที่จริงไม่เล็กนะเมื่อก่อนอุตสาหกรรมตั้งต้นเริ่มจากที่นี่
เออผมฟังเรื่องราวแบบของ รห้าเนาะก็เลยแบบเออเพิ่งเพิ่งรู้ไงเราไม่รู้มาก่อน
นะฮะ ใช่ คือคือทุกคนต้องสงไม่รู้นะมีคนสงสัยเหมือนผมว่าทำไมรอห้าต้องมาประพาสที่นี่ทั้งที่เป็นเมืองที่เล็กๆเมืองท่องเที่ยวเยอะแยะไม่ถ้าไม่ไปไปใช่ปะทำไมถึงมาที่นี่
อ่าแต่ถ้าภาคเหนือรู้อยู่ที่ไปเอ่อ
เดี๋ยว อ่าทางทางเหนือเหนือนะอ่าแต่นี่เป็นอีกเมืองหนึ่งที่แกมาประพาสเดี๋ยวจะเล่า
ภาคเหนือ
story ให้ฟังว่าทำไมเมืองนี้มันมีดีอะไร ทำไมแกถึงไปไปมาประพาสที่นี่แล้วเดี๋ยวเราไปดูรูปปั้นของแกกัน มาดูที่สถานที่จัดงานกัน อันนี้เป็นบริเวณสะพานที่เขาจะเดินผ่าน ก็เดี๋ยวให้ดูวิวแถวนี้เนาะเดี๋ยวเขาจะเดินผ่านเส้นทางนี้ อันนี้ก็วิวแถวนี้ เป็นริมแม่น้ำเดี๋ยวพอช่วยงานเขาเสร็จเดี๋ยวผมจะเดินถ่ายวิวแถวนี้ให้ดูในเมืองนี้นะฮะก็มีงานไทยแฟร์ด้วย ร้านไอติมด้วย นี่ก็เป็นคล้ายๆเป็นท่าเรือนะ ท่าเรือแบบตอนนี้เขากำลังตั้งขบวนกันนะฮะเดี๋ยวเขาจะเดินไปที่พระบรมรูปรห้าตรงนี้นะฮะเดี๋ยว ผมก็ไม่ได้เดินไปด้วยหรอกเดี๋ยวจะถ่ายแค่ขบวนสั้นๆตรงนี้เนาะโอเคฮะเดี๋ยวขบวนข้างหลังเดี๋ยวเขาจะเดินละก็มีสถานทูตมีอะไรมาด้วยเนาะ ดูสาวๆไทยเขาเต้นนะ
เดี๋ยวเราเริ่ม เดิน ได้เลยเนาะ
นับไปนานๆหนึ่งสองสาม
จับทุกอันด้วยนะ
เราสองคนก่อนหรือว่า
ใช่ใช่หลักฐาน
ถ่ายกับน้องหน่อยพี่ถ่าย อ้อมถ่ายให้หนูหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวนานๆเราจะเจอกัน
เพิ่มเติมข้อมูลนะฮะจากที่สอบถามฝรั่งนอร์เวย์ท่านที่มีความรู้เขาให้คำตอบว่าที่รอห้าท่านเสด็จมาประพาสที่นี้เพราะว่าท่านมาศึกษาวิธีการผลิตพลังงานจากน้ำนะฮะซึ่งนอร์เวย์เนี่ยเป็นประเทศที่ผลิตพลังงานจากน้ำอันดับต้นๆของโลกนะฮะพลังงานส่วนใหญ่จากนอร์เวย์นี่ใช้มาจากพลังงานน้ำฉะนั้นท่านถึงมาศึกษาที่นี่ว่าสามารถเอาเทคโนโลยีจากทางเนี้ยไปประยุกต์ใช้ที่ประเทศไทยยังไง อันนี้เมื่อหลายร้อยปีที่แล้วนะฮะที่ท่านมาเพื่อจะมาหาเทคโนโลยีไปพัฒนาที่ประเทศไทยนะฮะท่านก็มาเรียนรู้ที่นี่แหละฮะเพราะว่าเขาเป็นแหล่งพลังงานน้ำที่ใหญ่ที่สุดอันดับต้นของโลกนะฮะ
Det blir ikke noe mer skade. Vi får litt, litt vondt i anket bare. Vi skal bare teste oss hvordan det er. Kom igjen. Bare prøv. Vi skal være forsiktige. Vi lover dere. Sånne er egentlig det er en lek som vi pleier å leke med når vi har muligheten i Nordøst-Thailand. โต๊ะตึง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 โต๊ะโต๊ะตึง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 โต๊ะโต๊ะ
ก็สวยมาก
ของพี่น้ำผึ้งค่ะเหมือนของ
ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะน้ำผึ้งค่ะเหมือนของเมืองไทยเลย
อ๋อ มาจากไทยปะคะ หรือว่าทำ
ทำจากที่นี่แต่ว่าลักษณะเหมือนของน้ำน้ำผึ้งของเมืองไทยเราเลยค่ะ
ที่นี่โอ้ย ค่ะ
ค่ะ
รสชาติได้เลย
ได้เลยลองชิมได้เลยนะคะกระปุกละร้อยเดียวเอง
เยี่ยมค่ะ อันนี้ล่ะคะ
ค่ะ
น้ำผึ้งเหมือนกันเหรอคะ
น้ำผึ้งหมดเลย
โอเคค่ะ
น้ำผึ้งหมดเลยค่ะน้ำผึ้งสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
กระปุกละร้อยนะคะ
ไม่มีการผสมใดๆทั้งสิ้น
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อันนี้ไข่เค็มเหรอคะ ทอดสดๆร้อนๆเลย โอ้ยซาลาเปา
แต่บางคนบ่กินเปรี้ยวพอดี
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ แม่ค้าค่ะร้านนี้ค่ะ ลูกชิ้น <laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ มีอะไรบ้างคะเนี่ย
อันนี้มีหมกปลาค่ะ แล้วก็มะม่วงกวน
อ๋อ
อันนี้อะไรอะจ้า แกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กหนัง
อันนี้
จ้าชิมชิมได้จ้า
แกงขี้เหล็กหนังหนังหนังควาย
อันนี้เราทำกันเองไหมคะ หรือว่าไง
แม่ทำเองจ้า
มาจากไทย
อืม
มาจากไทยจ้าไม่มีน้ำตาลนะจ้า
ค่ะสดๆร้อนๆมะม่วงมะม่วงกวนแท้ร้อย
ค่ะ
จ้า
เปอร์เซ็นต์
ใช่ชิมได้จ้า
อืมถ่าย ถ่ายแม่ค้าด้วย <laughs> อันนี้จะเป็นขนมไทยค่ะ
ค่ะค่ะ
ข้าวปลาส้ม
เดี๋ยวอาจจะมีอูฐเผยได้มามาชิมมาอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ก็จดไว้
จะเป็นไก่ทอด ยำแหนมคลุกค่ะ ขอถ่ายหน่อยนะคะ ไส้อั่วค่ะ มีกาแฟไหมคะ มีกาแฟขายไหม
มีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มา
กาแฟร้อนนะฮะ
อ๋อไม่มีเย็นใช่ไหม โอเค <laughs> อันนี้ขายด้วยใช่ไหมคะ ขายใช่ไหมคะ
ค่ะขนมค่ะขนมเปี๊ยะค่ะ
ทำเองปะคะโอ้ยเก่งจัง
ทำเองค่ะ ห้าสิบค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> อันนี้จะเป็นผ้าไทย อืม สวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็นสมาคม วัฒนธรรมไทยนอร์เวย์ค่ะ
เรามี หลักสูตรที่เราจะเปิดหน้าหลังหน้าร้อนนี้ค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ สมัครเรียน
สมัครเรียนหลักสูตรต่างๆของ ของกศนค่ะ
อืม
มันเป็นโรงเรียนไทยที่มอส ก็จะมีหลักสูตรทำความสะอาด แล้วก็หลักสูตร
เอามั่งแล้ว
เรียนภาษาไทยไทยหนึ่งไทยสองไทยสาม
อีสานเราต้องไปเอามั่งแล้ว
แล้วแล้วหนูถามนิดนึงแล้วถ้าเรียนภาษานอร์ทอะไรอย่างเงี้ยคะ
ภาษานอร์เวย์เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ภาษานอร์เวย์เราเคยเปิดมา แต่คราวนี้มันจะต้องดูว่ามีคนเรียนกี่คน
อ๋อ
เราสอนทุกวันเสาร์ที่ที่เมืองมอส
อ๋อเมืองมอส
มันจะเปิดเรียนตอนกันยา
ค่ะค่ะ
กัน
เพราะว่าช่วงนี้ summer เนาะเขาจะปิดกันค่ะ
ก็จะมีหลักสูตรใบขับขี่ค่ะ ก็จะมีหลักสูตรใบขับขี่
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ หลักสูตร ฟากเบรทำความสะอาด แล้วก็หลักสูตรไทยหนึ่งของเด็กไทยไทยหนึ่งไทยสองไทยสามแล้วก็หลักสูตรภาษาไทยสำหรับคนนอร์เวย์
อืม ค่ะ
ชาวนอร์เวย์
เพราะหนูก็เพิ่งมาเหมือนกันหนูก็จำเดือน
แล้วก็มีหลักสูตรกศนที่คนที่ไม่เด็กที่ไม่จบมต้นมปลายมาก็สามารถเรียนได้
อันนี้หมายถึงคนไทย
คนไทย
อืม
เราหามีดหากรรไกรไปตัด เอ่อ ไอ้ราวตะคบไม้ของเรา
<laughs> สอยดาว อันนี้จะเป็นซุ้มสอยดาวใช่ไหมคะ
อันละยี่สิบห้าของขวัญมีทุกอันยี่สิบห้าคน
เท่าไหร่คะ ยี่สิบห้าคน
มีของขวัญทุกทุกเบอร์นะ
ทุกเบอร์ใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาจับค่ะ เดี๋ยวมาจับ <laughs>
เดี๋ยวมาจับใหม่ค่ะ
นี่มีของมีของมีของรางวัลทุกเบอร์
หลุยส์วิตตอง
อุ้ยมีหลุยส์วิตตองด้วยค่ะกุชชี่ค่ะ <laughs>
ดนตรี
อันนี้จะเป็นร้านขายผลไม้ขายของไทย ของน้ำโมทอง สวัสดีค่ะ ขายอะไรคะ
อ๋อ หมูกระจกครับ พ่อค้าหมูกระจก
โอ้โหเยอะเลยครับ
หมูเชียงไฮ้หมูเชียงไฮ้
อ๋อเชียงรายเหรอ เออเชียงรายเหรอ มะละกอก็มีค่ะ มะม่วง ลองกอง ผลไม้ แหนมเนืองก็มีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงมวลเบา สับปะรด ของดองต่างๆค่ะ
น้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หัน
อันนี้เดี๋ยวเราจะ ดูบรรยากาศรอบๆเมืองนี้นะฮะ อ๋อเป็น อ่า วิวบ้านเมืองเขาสวยมากเลยอ่ะ รอห้าเรามาอยู่แสดงว่า ตรงนี้มันสวยจริง
เหมือนเหมือน
ดูหน้าเข้าไปเหรอ
นั้นไหม
ใช่ ตอนนี้สามทุ่มแล้วนะ ออกทะเลพอดีไงมันเป็นเมืองท่าเรือ
เมืองท่าเรือ
ใช่
เต็มเรือทั้งนั้นเลย
ดูสะพานดิสูงอะ
โอ้
สูงเพราะอะไรรู้ไหม
ขับรถมาเมื่อสักครู่
ใช่ รู้ไหมสูงเพราะอะไร
เพราะว่าเรือจะข้าม
ถูกต้องเพราะที่นี่เป็นเรือเยอะมากเรือต้อง
เรือเขาใหญ่
ใหญ่ ใช่เรือเขาใหญ่ ดูนะ
ค่ะ
Why why stone inside the glass uh what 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 important
This is um,
อ่าเบอร์
uh, this is marble.
อุ้ย สวยมาก
Uh, signed by the Norwegian king and queen.
อ่า
เขาหมายถึงอะไรเหรอ
อ่าน่าจะเป็นหินที่มีความพิเศษตรงที่ Norwegian King กับ Queen เขาได้มา
ได้มาแล้วก็มาเป็นนี่
เซ็น
เขาไม่มีพิพิธภัณฑ์แต่เขาเรียกว่า
ห้า อนุสาวรีย์ที่ห้า รอห้าเราเคยมาประพาสเนาะเรียกว่าเราเรียกว่าประพาสอยู่ที่นี่ ก็จะอยู่ติดกับสะพาน นี่ฮะคนเห็นพี่ๆคนไทยมาถ่ายเต็มเลย <laughs> เดี๋ยวเราข้ามไปดูกัน มาถึงแล้ว อ่าอันนี้เป็นคิงคิงของเราอ่ะลูก เขาเรียกว่าเรียกว่ารอห้านะครับรัชกาลที่ห้าสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ทำไมคือเขามาตั้งที่นอร์เวย์
ฮะสวัสดีครับ เขา มาจากออสโล
เหมือนกันเหรอ
น้องขาประจุม ประจุมถ่ายหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวหนูถ่าย
ยี่สิบนาทีเสร็จเหรอ ตัวเองเสร็จหรือว่าชูชูเสร็จ เดี๋ยว อ๋อ แต่ตัวเองอีกประมาณยี่สิบนาที อ่ะ
เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวหนูเอาเอาเขียน